Tell me what you do you need คุยกับฉันแล้วเธอเดินหนีแบบนี้ Please, yeah, yeah อย่าให้ฉันต้องรอคืนนี้ Let's turn up the party
แค่เติมดีกรีแต่เธอวันนี้ลงในกระดองดองดองอะ ดอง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 อะ ดอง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 อะ ดอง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  feel โคตรดีเติมดีกรีแต่เธอหนีลงในกระดองอะ ดอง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 อะ ดอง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 อะ ดอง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  feel โคตรดีเติมดีกรีแต่เธอหนีลงในกระดอง
หน่อไม้บ้านเจ้าของ หน่อไม้ไผ่หวาน
Do you want me so long? I will make you back ถ้าเกิดเธอไม่หันมามองให้พี่สอนไหมคะ ไอ้เจ้าต้นน้อง Bubble back again, top again.
Hop on, pop, baby, pop again.
Party with the baby or Versace all the night. Ting tong, ting tong, tell 'em it's your sing song.
Tell me what you do you need คุยกับ
มีส้ม มีเห็ด มีเนื้อ แล้วก็มีบักเขือยาวนี่ เอาใส่ในหม้อไร้น้ำมัน เครื่องเฮ็ดเฟรนช์ฟรายผัวนั่นล่ะ จัดมันไป นั่นล่ะ นี่ คล้ายๆ ว่าเฮาบ่ได้ปิ้งได้จี่เนาะ เฮาก็เฮ็ดแบบจี่แบบสไตล์แบบรวดเร็วเลย ไปเห็น หวานมาก เห็ดนะคะ สามีผู้ขยัน วัยรุ่น รุ่น 82 ของฉันเนี่ย เบ้ย คือพุ่นน่ะ เพิ่นเฮ็ดสั้นให้เมีย หาวคัก แซ่บๆ